ครับวันนี้เรามาที่ตลาดปลา tsukiji นะครับเป็นตลาดปลาที่ ใหญ่แล้วก็เก่าแก่ที่สุดในกรุงโตเกียว เป็นย่านที่มีการประมูลปลา มีย่านที่ ศูนย์การจำหน่ายปลาโดยเฉพาะปลาทูน่าหรือปลาโอไม่ว่าจะเป็นมากุโระนะครับปลาที่มีชื่อเสียงแล้วก็เป็นที่รู้จัก แต่เนื่องปัจจุบันนี้นะครับตลาดปลา tsukiji ก็ไม่ได้ให้นักท่องเที่ยวเข้าไปดูในการประมูลนะครับแต่ว่าวันนี้เราอยู่ในโซนของฝั่งที่เขาซื้อมาแล้วก็มา แปรรูปให้เราทานเป็นปลาดิบไม่ว่าจะเป็นซูชิหรือซาชิมินะครับเดินสำรวจตลาดกันครับวันนี้ วันนี้เรามาทานที่นี่นะครับทานกันเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้นะครับวันนี้ โอเคครับ อันนี้ก็เข้าแถวซื้อ ซื้อของกัน อันนี้ครับ ร้านดังครับร้านดังครับร้านดัง ดูแถวครับดูแถวแถวยาวไหมครับแถวยาวไหมครับนี่ มีของซื้อของขาย หลายอย่างนะครับอันนี้ก็ร้านดังขนมปังนะครับผม มองตรงไปนู่นนะครับเห็นใบไม้เปลี่ยนสีเหลืองๆนู่นนะครับอันนั้นก็เป็นศาลเจ้านะครับประจำในย่านของตลาดปลา tsukiji นะครับมองอยู่นู่นเลยครับไกลๆนู่นนะครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับร้านบางร้านก็หยุดนะครับอันนี้ก็เป็นรถนะครับที่ใช้ขนถ่ายสินค้าขนปลาในตลาดปลา tsukiji นะครับเป็นสัญลักษณ์พิเศษนะครับมีที่ที่นี่ที่เดียว อยากจะมานั่งกินหอยทานหอยก็ได้นะครับมีหอยเผาหอยย่าง ข้างหน้านี้นะครับเป็นร้านขายไข่หวานนะครับ ที่ได้รับความนิยมและโด่งดังนะครับใครมาที่นี่ต้องมากินครับ ไข่หวานครับไข่หวานครับไข่หวาน ไข่หวานสไตล์ญี่ปุ่นดูครับนี่แถวยาวนะครับ เขาแถวครับแถวครับ นี่ฮะหนึ่งร้อยเยนครับราคาครับไข่หวานครับ ร้านดังครับร้านนี้ โอเคครับถ้ามีโอกาสมามามาชิมกันนะครับ อันนี้ก็มีซอยทั้งหมดสามซอยใหญ่ๆด้วยกันนะครับที่เป็นรวบรวม ซอยนี้ก็จะคึกคักกว่าซอยเมื่อสักครู่นิดนึงนะครับ นะครับบรรยากาศนะครับบรรยากาศ อันนี้ก็ปลาหมึกครับมาทีไรก็ปลาหมึกแจกฟรี
大盛りせんよ。もう終わるよ。大盛りせんえん持ってきて、大盛りせんえん。大盛りせんえん。甘くて柔らかい。甘くて柔らかい。
それでまたもうさんぼんもらうような感じ。
อันนี้ก็มาดูครับ ทำสดๆทานกันเลยครับที่นี่
あとね。みそさんちょっと口来てくれる。何？みそさん、お前にも。なんで？ああ、ちょっと長いね。
一番最後の、一番最後のお姉さんのことが気になっちゃってしょうがない。もう一人並んでねえから。まだ並んだ瞬間行けよ。並んだ瞬間行かなきゃダメだ。
อันนี้ก็เรียกว่านาไงซูชิ อืม
ネギとおはどっちがいいですか？ネギ。ネギで、はい。